สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการความรู้คู่บ้านกับศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดสมุทรสงคราม และดิฉันขวัญชุธาแดงคงแก้วนะคะ วันนี้เกี่ยวกับการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องตามมาตรา ยี่สิบ ตรี มีคำถามมาฝากคุณผู้ชมด้วยกัน สาม ข้อนะคะ ข้อแรกนะคะถามว่าหากคู่กรณีเคยไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกันมาแล้วที่อำเภอ แต่ไกล่เกลี่ยไม่สำเร็จ อย่างนี้สามารถไปยื่นขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่ศาลได้หรือไม่ และจะถือว่าเป็นข้อพิพาทที่เคยได้รับการดำเนินการไกล่เกลี่ยมาแล้ว แต่ไม่เป็นผล ซึ่งเป็นข้อยกเว้นไม่ให้ศาลรับคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องไว้พิจารณาหรือไม่นะคะคำตอบนะคะก็คือว่าการไกล่เกลี่ยของอำเภอเนี่ยเรายังไม่ถือว่ามีการฟ้องเป็นคดีในศาลนะคะ เพราะฉะนั้นคู่กรณีสามารถยื่นคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่ศาลตามมาตรา ยี่สิบ ตรีได้นะคะ ส่วนศาลเองก็สามารถที่จะรับคำร้องไว้พิจารณาได้นะคะ เนื่องจากว่าข้อพิพาทที่เคยได้รับการดำเนินการไกล่เกลี่ยมาแล้วเนี่ยหมายความว่าเป็นข้อพิพาทที่เคยได้รับการดำเนินการไกล่เกลี่ยตามข้อกำหนดนี้ ซึ่งเป็นไปตามมาตรา ยี่สิบ ตรีแห่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนั่นเองค่ะ คำถามข้อต่อมานะคะ ถามว่าคู่กรณีควรจะเข้าร่วมประชุมด้วยตนเองหรือไม่ คำตอบก็คือว่า คู่กรณีที่เป็นบุคคลธรรมดานะคะ ควรที่จะ เข้าร่วมประชุมด้วยตนเองนะคะ ส่วนคู่กรณีที่เป็นนิติบุคคลนะคะ ก็ควรที่จะแต่งตั้งตัวแทนที่มีอำนาจตัดสินใจ แล้วก็มีอำนาจในการทำสัญญาประนีประนอมยอมความด้วยนะคะ เนื่องจากว่าในวันประชุมไกล่เกลี่ยเนี่ยหากคู่กรณีสามารถตกลงกันได้ คู่กรณีจะต้องดำเนินการลงลายมือชื่อด้วยตนเองนะคะ ยกเว้นแต่ว่าเป็นกรณีที่มีเหตุจำเป็นและได้รับอนุญาตจากศาลนะคะ คำถามข้อสุดท้ายก็คือว่าคู่กรณีเนี่ยจะมีทนายความมาด้วยในวันประชุมไกล่เกลี่ยได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องนะคะ คู่กรณีสามารถดำเนินการได้ด้วยตนเองค่ะ แต่หากประสงค์ที่จะให้ทนายเข้าร่วมด้วยก็สามารถกระทำได้นะคะ โดยคู่กรณีก็ต้องรับผิดชอบในเรื่องของค่าใช้จ่ายทนายความเองนะคะ พบกันใหม่ อี พี ต่อไปค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ